จะเป็นสามเณรให้มีความสุข ต้องมีความปิติและภาคภูมิใจ ในการเป็นสามเณรนี่นะจ๊ะ ว่าไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ ต้องมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อน และกว่าจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบังเกิดขึ้น มันสิยากมาก นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่ เสกพ่วงหรืออะไรต่างๆมาเป็นเลยก็ไม่ใช่ แต่ ท่านต้องสร้างบารมีมาเนี่ย ด้วยความยากลำบาก นะจ๊ะ ต้องสละทั้งทรัพย์อวัยวะแล้วก็ชีวิต มานับภพนับชาติไม่ถ้วน ละชั่วทำความดีทำใจให้ผ่องใสนี่ท่านทำมายาวนาน พัฒนาตัวเองตั้งแต่เป็นปุถุชนคนที่มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ อย่างน้อยก็20 อสงไขยแสนมหากัปจากที่นับไปถ้วนนี่นะ อย่างน้อยก็อย่างนี้ กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ซึ่งมัน ยาวนานมากที่พระเจ้าแล้วมันยาก และเมื่อมีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการขยายเผยแผ่พุทธศาสนา ก็ไม่ใช่ง่าย ที่จะทำให้คนเข้าใจ ไอ้แม่เจ้ามันก็ยากอยู่เหมือนกันนี่ไง แล้วก็ กว่าจะมีต้นแบบ ของสามเณรเนี่ย มันก็ยาก นี่นะจ๊ะ ต้นแบบของสามเณรก็คือพระราหุล ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ซึ่งเราก็ต้องย้อนไปดู เมื่อ 2,500 กว่าปีนู้น นั่นแหละจ้ะต้นแบบของสามเณร ตรงนู้นเราจะได้นึกว่าโอ้นี่ไม่ธรรมดาเลย และก็โคลนนิ่งสืบต่อกันมา นี่จ้ะ อย่างต่อเนื่องไม่เคยขาดตอนเลย แม้บ้านเมืองจะเกิดสงครามโลก นี่นะ2 ครั้งไปแล้วหรือสงครามย่อย หรือสงครามอะไรต่างๆสารพัดไปหมด แต่ก็ยังสืบทอดต่อๆมา 2,500 กว่าปี นี่จ้ะ เรื่อยๆมาเลย นี่มันไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะ และไม่ใช่ว่า แม้อยากบวชก็ได้บวชหมด เทวดานี่หมดสิทธิ์ไปเลย เทวดามีมากกว่ามนุษย์เยอะแยะ ก็หมดสิทธิ์บวชเป็นสามเณร และแม้มาเป็นมนุษย์ ก็ไม่ใช่ว่าบวชได้ทุกคน มีผู้ด้อยโอกาสผู้กำลังจะได้โอกาสที่แท้จริง คือผู้หญิง หมดไปแล้วครึ่งโลก 3,000 กว่าล้านคน อย่าว่าแต่บวชพระอะไรบวชเป็นสามเณร ยังไม่ได้ ผู้กำลังจะได้โอกาสนี้นะจ๊ะ ก็เลย 3,000 ล้านคน 3,000 กว่าล้านคนที่เป็นผู้ชายต้องแมนแมนด้วย นี่นะจ๊ะทำไมแมนบวชไม่ได้ มาบวชมาฮีฮาอะไรก็ไม่ได้ <laughs> นี่นะจ๊ะ และที่อายุน้อยกว่า20ลงมาเนี่ย นี่ต้องคิดอีก จะมีสักกี่คน ที่จะได้บวช นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ง่าย ที่จะบวชเป็นสามเณรได้ ดังนั้นลูกเณรรอบวัดต้อง ภูมิใจ เราเป็นสามเณร เราเลือกแบบ ที่จะดำเนินรอยตามจากบุคคลที่ดีที่สุด ในโลกและจักรวาล ที่มนุษย์และเทวดาเคารพกราบไหว้บูชา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากำลังจะเดินตามรอยนี้ แต่ว่าเมื่ออายุของเรายังยาวก็บวชเป็นสามเณรแบบพระราหุล ในใจท่านเป็นพระอรหันต์นะ การเดินตามรอยพระอรหันต์นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แปลว่าเรามีดวงปัญญาในการคิดที่จะหา ใครที่ เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะจ๊ะ ฮีโร่หรือไอดอลอะไรเนี่ย ที่จะ ก๊อปปี้มาอย่างนี้ เลือกบุคคลที่ดีที่สุดที่มีข้อวัตรปฏิบัติที่แตกต่างจากคฤหัสถ์ ที่ เทวดาก็ต้องกราบไหว้ แม้แต่พระอริยบุคคลที่เป็นคฤหัสถ์ตั้งแต่พระอนาคามีลงมายังต้องกราบไหว้ พระเพศสามเณรนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอกนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องทำความรู้จักกันซะก่อน เราจะได้ปิติและภาคภูมิใจว่า เราเป็นเทือกเถาเหล่ากองสมณะ แม้จะบวชช่วงสั้นช่วงยาวก็ตามก็ต้อง เป็นสามเณรที่สมบูรณ์ที่เป็นเนื้อนาบุญได้นึกแล้วปลื้มได้นี่นะจ๊ะ โครงการนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากครูไม่ใหญ่ จะเปิดโอกาสให้นักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยเฉพาะโรงเรียนในเขตจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียง รวมไปถึงเยาวชนที่พักอาศัยอยู่ในเขตจังหวัดปทุมธานีเพื่อให้เยาวชนใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา ให้มารู้จักก่อนว่าสามเณรคืออะไร แล้วก็พระรัตนตรัย พระพุทธธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าคือใครเนี่ยคำสอนพระเจ้า ย่อๆอะไรบ้าง เพราะว่าเวลามันน้อยนะจ๊ะ เนี่ยแล้วพระสงฆ์คืออะไร เอาไว้เป็นเชื้อสาย เพราะตอนหลังคราวต่อไปเรามีโอกาสบวชอีก นี่เราก็จะได้เชื่อมสายบุญตั้งแต่บวชช่วงสั้นหลายๆครั้งก็จะช่วงยาวขึ้นยาวขึ้นอย่างนี้นะจ๊ะ เพื่อให้เยาวชนใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามีความรักและความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย มีพื้นฐานการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามหลักพุทธวิธีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ผู้เข้าอบรมได้ฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นผู้มีวินัยมีความ